Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แก๊ปครับ
ไข่มุกค่ะ
15 minutes wasted
Minute Wait เส <laughs> ทำไมไม่จังหวะเดิมวะ
<laughs> ดึง
15 นาทีเสียเปล่า
เสียไปเลย bye bye เอ๊แต่
เย้ เออ เอ้าไม่เหมือนเดิม
อ้าว มันปีใหม่แล้วเขาคนใหม่แล้ว
<laughs> อ่ะ
คนใหม่และคนเดิมมันไม่ค่อยดีฮะ
อ่ะคนใหม่ คนกันเอง
ให้
เปิดร้านกาแฟไหม
คนกันเองฮะ ชื่อ
ชื่อ <laughs> เป็นร้านกาแฟที่ขายกาแฟ layer ที่ร้านจะไม่คนให้คือเป็นแยกชั้นเลยแล้วชื่อร้านคนกันเอง
อ๋อ อ่ะข้างบนกาแฟ
ก็คือให้เอาไปคนกันเอง
ข้างล่างนม
ถูก
เขาเปิดร้านเป็นผู้กำกับ
อ่า
โฆษณาจะไปเปิดร้านตัดผม
ชื่อ
Director's Cut
มีชื่อมีกิมมิก
ก่อนออกเราก็เอ้ยสมมุติทำสีผมเราก็ Color Grading ให้
เอ้ยมีคอนเซ
แกะลายเราก็ทำ
ปต์
VTR ให้หัวเขา
ดีว่ะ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 
ใช่ไหมล่ะ
แล้วเวลาเสร็จงาน
อ้าวก็ Final Mix ไปตบหัวหนึ่งทีปิ๊
เช็คเสียง
เช็คเสียงซาวดี
โอ้ยดีว่ะ
นะ
ดีน่าสนับสนุน
ทำน้ำดื่ม ยี่ห้อน้ำใจ
อะไร
มีน้ำใจให้คุณ
เอ้ยดีอ่ะ
เอาดีไหมล่ะ
คุณหัวธุรกิจ เข้ากับสูตรเสิร์ฟ
ทำอุปกรณ์จราจร
ทำไม
ทำกรวยขาย ยี่ห้อเอ้ย กรวยเอ้ย
ไอ้กรวยเอ้ย <laughs> ดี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 สร้างสรรค์
นะ
แต่ก็เห็นชื่อประมาณนี้ก็เจ๊งมาเยอะ
ทำหลังคา
<laughs> ชื่อแบบดีแต่ชื่อ
หลังคาบ้าน
ชื่อ
หลังคาเมทัลชีตยี่ห้อรั่ว
อ้าว
หลังคารั่วต้องรั่ว
เริ่มไม่ดี
เริ่มสนุกคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
เริ่มไม่ดีละเริ่มไม่ดีละ
คุณเคยกินหมูแดงทอดไหม
ไม่
อร่อยนะ อยู่ทางเยาวราช
คือยังไงว่าหมูแดงทอดเคย
ร้านข้าวต้ม
เห็นแต่หมูกรอบ
อ้าวก็หมูกรอบเขาเอาไปอบเอาไปทอดอะไรนี่ก็หมูแดงไงคุณเคยกินข้าวหมูแดงไหมล่ะ
เคยสิ
หมูแดงทอดข้าวต้มเจ๊สวยครับอยู่ตรงเยาวราช อยู่ตรงไอเนี้ยสแกนแม่เหล็กอะ
รอ ตรงไหน
MRI วัดมังกร
MRT
MRT วัดมังกรคุณลองไปกินเนี่ยอร่อยหมูแดงทอด
มันเป็นยังไงวะรสชาติ feel เหมือน
ก็เหมือนหมูแดงอะมึงเคย
เคยกินไอ้นี่ป่ะไส้พะโล้ทอด
ไม่เหมือนสิ
ไส้พะโล้ทอดที่มันเป็นสีแดงๆ
ไส้พะโล้ก็คือไส้พะโล้ก็กูพูดหมูแดงหมูแดงก็คือหมูแดงเลยล่ะ
ไม่ใช่
มึงเคยกินข้าวหมูแดงไหม
เข้าใจครับหมูแดงเคยกินหมูแดงแต่มันไม่ได้ทอด
อ่ะมึงเอาไปทอดอ่ะ ก็ทอดนี่ไงก็กูทอดให้ไง
ไม่ มึงฟังก่อนคือเราไม่เข้าใจว่าพอหมูแดงเอาไปทอดมันจะรสชาติยังไงพี่จะต้องเปรียบเทียบว่า
อ่ะฟัง อ่ะมัน
มันรสชาติคล้ายๆนี้เหมือนไอเนี้ยที่คนบอกว่ากินจระเข้แล้วเหมือนเนื้อไก่อย่างเงี้ย
เอ้า
มันพอจะนึกภาพออกเพราะว่าเราเคยกินไง
คือกูต้องเทียบ
แต่หมูแดงทอดเราไม่เคยกินไง
ว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนหมูแดง คือกูกินหมูแดงทอดมันก็เหมือนหมูแดง
เข้าใจ
ก็มึงเคยกินหมูแดงไหม
เคยค่ะ
หมูแดงทอดก็คือเหมือนหมูแดงแต่มันทอด มึงเคยกินไอ้นี่ไหมไก่ทอดมึงเคยกินข้าวมันไก่เคยไหม
เคย
เนื้อไก่
เออ
ไก่ทอดรสชาติเหมือนอะไรเหมือนไก่
ไม่ไก่ ไม่ใช่ไก่ทอดเราเคยกินไง
ก็ดิ
แต่หมูแดงทอดเราไม่เคยกินไงเราก็ไม่รู้
ก็มันเหมือนหมูแดง
รู้
อ่ะหมูแดงทอดรสชาติเหมือนเป็ด
อ่ะโทษสมมติไอติมทอดมันรสชาติเหมือนไอติมไหม่
อะมึงกัดเข้าไปข้างในมันเป็นอะไรเป็นเป็ดย่างไง
อ้าวแต่ข้างนอกมันไม่ใช่ไง
ก็ข้างนอกมันแป้ง
อ้าวนี่ข้างนอกมันคือแป้งเหมือนแป้งทอดถูกปะ
ก็ใช่
ก็รู้เคยกินไอ้แป้งทอดแซนด์วิชทอดเคยกินแล้วมัน
อ่ะนี่ไง
นึกภาพออกแต่หมูแดงทอดไม่เคยกิน
นี่ ก็หมูแดงทอดมันก็เหมือนหมูแดงใช่มันเหมือนอะไรเราหมูแดงทอดรสชาติเหมือนผัก
แต่การเอาไปทอดเป็นยังไงล่ะ
มันก็เอาลงน้ำมันไงเฮีย
อ้าวไม่สมมติว่าผักบุ้งทอดเนี่ย
อ่ะผักบุ้งทอด
มันรสชาติมันไม่ได้เหมือนผักบุ้งลวกไง
อ่ะไม่เหมือนแต่มันเป็นผักบุ้งลวก
<laughs> ก็ใช่ไง
ก็อันนี้มันเอาไปทอด
ก็ไม่เหมือนไง
แล้วมันเหมือนอะไร
ไม่เหมือนอะไรก็เหมือนผักบุ้งทอด
อ้าวนี่ไงเห็นไหม
<laughs>
มันก็เหมือนผักบุ้งทอดมันก็เหมือนอะไรอ่ะเพราะเฮ้ยวันนั้นกินผักบุ้งทอดเอ้ยรสชาติเหมือนไอ้นี่เลยเป็ดปักกิ่ง
แต่เราเคยกินไงผักบุ้งทอดอ่ะ
มึงจะบ้าเหรอ ก็อันนี้กูก็แนะนำไงให้ไปกิน
โอเค เอาเป็นว่า
หมูแดงทอด
ไม่รู้ว่าเหมือนอะไรไปลองกินดู
หมูแดงทอด
อืม
อร่อย ข้าวต้มเจ๊สวย
ไม่ต้องรู้ว่าเหมือนอะไรแต่อร่อยอ่ะเอาเป็นว่าอร่อย อยู่ตรง
เปรียบ ไอวัดมังกรทีวัดมังกร
MRT MRT วัดมังกร
สายสีน้ำเงินไงคุณ
ขายตอนวันหรือตอนกลางคืน
ขายตอนไหนก็ได้ก็แล้วแต่เขา
แต่คุณจะไปกินตอนที่เขาขายไง
ก็คือตอนน่าจะช่วงเย็นๆผมไปกินช่วงเย็น
โอเค
ไปกินมา2 ครั้งละ
อ่ะ
ครั้งแรกอร่อยครั้งที่2หมูแดงทอดหมด
อ้าว
มันอร่อยไง
จริงปะ อ๋อขายดีขายดีเขาเรียกว่า
คนสั่งไป
ท็อปฮิตติดชาร์ต
หมดเร็วอ่ะผมสั่งมาครั้งแรกก็หมดเร็วเลย
เพราะอร่อยมากแหละ
ไปกัน 4-5 คน อะไรนะ
อร่อยมาก
ทำ6นั่งกัน 4-5 คนไงทะเลาะกันอ่ะ
ทำไม
จานตกไง
อ๋อ
หมูแดงหกหมดเลยอดกิน
ไม่ได้
เอาอย่าลืมล่ะนะ
ว่า
วันครูผ่านมาแล้ว
เอ้ย วันครู คือวันที่เรารำลึกถึงครูหรืออะไร
ใช่ครับรำลึกถึงครู
อย่างเช่นวันภาษาไทยก็คือวันที่เราทำอะไร
รำลึกถึงภาษาไทย
อ๋อ
วันแม่
ก็คือวันที่เรารำลึกถึงแม่
ถูกวันแม่คุณไปรำลึกถึงพ่อก็อาจจะแปลกแต่ทำได้ไหมก็ทำได้ก็แล้วแต่คุณมันชีวิตเป็นของคุณอยู่แล้วชีวิตอิสระ
แล้วถ้าวันวาน
วันวานก็ยังหวานอยู่ อันนี้รายการช่อง7แต่ก่อนคุณดูมีปากกิ๊กมีอะไร
วันวานยังหวานอยู่
กลับมาเถอะวันวา
เขาเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรวะตอนนั้นลืมแล้วอ่ะมันเก่ามาก
น คุณไอ้นี่ไงสัมภาษณ์
คุณสัมภาษณ์
คุณสัมภาษณ์เดิน
เป็นพิธีกรเหรอ
ใช่เป็นคุณสัมภาษณ์กับคุณสัมโพเป็นพี่น้องกันเข้ามาเดินมาตบหัวมึงอ่ะ มึงอย่าบ้าหรือเปล่ากูหมายถึง
คุณมาก็มึงพูดว่าคุณสัมภาษณ์เอาย้อนกลับไปฟังเลย
คุณคือมันติดปากมาคำว่าสัมภาษณ์คือสิ่งที่กูต้องการที่จะเอ่ยออกไป
ที่จะเอ่ยออกไปโอเค
มันคือคุณสัมภาษณ์
อ้าวเนี่ย
ไม่ใช่
คุณสัมภาษณ์อ่ะก็คุณสัมภาษณ์ไง
คุณ สัมภาษณ์มันก็รสชาติเหมือนสัมภาษณ์อ่ะ
แล้วถ้าคุณสัมภาษณ์ทอดอ่ะ
อ่ะก็คล้ายๆสัมภาษณ์ มึงอ่ะก็หมูแดงทอดอ่ะ
มึงอ่ะ มึงอ่ะ
หมูแดง
เฮ้ยมังอ่ะเฮ้ยเพิ่งดูเรื่องไอ้นี่ไป
มึงอ่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะ
โอ้ไม่ต้องดูแล้ว
อาจีจีลาสฮีโร่อะไรไม่รู้ใน Prime Video
อาจิกิดิวลาชิโร่อันนี้เป็นเรื่องที่สนุกมากนะครับจะเป็นตำนานของไก่จุ๊บดาบต้อยบนเอ้ยผมยังไม่ได้ไปนั่ง
แม่ชอบมากอันเนี้ยแม่ฉันดูแม่ฉันขำอันนี้แหละ
จริงป่ะ ขอบคุณครับ
เออแม่ฉันบอกว่าชอบ
ผมยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของทุกคนเลยผมชอบคนหนึ่งมากมาคอมเมนต์ชอบมาคอมเมนต์ยาวๆยา
อืม อ๋อยาวๆแทงตรงเดะเขียวนุ่มนุ่ม
วยาว โอ้ยอร่อยอร่อยอะไรของมึงเนี่ย
<chuckles> โฆษณาสมัยเด็กไอเดียที่แบบขนม
ไอ้ขนมไง
ที่มันช่วงแบบเดียวกับปุ๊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 บใช้
เอ้ยตัวใหญ่กำลังพอดีอ้าวกู
อร่อยถึงใจ อร่อยได้ทุกที
เอ้ย่ก็ดีถึงใจ
ถึงใจ
ปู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 ไทยอร่อยถึงใจจ๊ะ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 
ปูปูปูไทยอร่อยถึงใจ เด็กไทยทุกค
เฮ้
นเฮ้ยถูกคีย์นะ
ย แล้ว
คิดว่าถูกนะ
เด็กเวียดนามมากินแม่อร่อย
เออ
ถูกใจ
รสชาติถูกใจ
เดี๋ยวผมทำแข่งแม่งเลยขนมปูเวียดนาม
ทำอะไร ทำไมมันนิชขนาดนั้นวะ
เอาก็กูเจาะตลาดเขาเรียกอะไรนะ
เออว่ะ
Red Ocean Blue Ocean
Red Ocean เหรอ
เอ้ย รายการเรานี่จริงๆส่งเสริมเรื่อง
Shark
Media Literacy นะ
เฮ้ยคืออะไร
คือการรู้เท่าทันสื่อ
อ๋อ
คือคุณฟังอ่ะคุณต้องห้ามเชื่ออะไรสักอย่างในรายการ
<chuckles> เออมันต้องคิดวิเคราะห์ไตร่ตรอง
ตอนเด็กๆพ่อผมเคยสอนนะว่า กาลามสูตร
อืม
เขาบอกว่าอย่าเชื่อคน
อืม
โดยการฟังเนี่ยพ่อพูดเนี่ยก็อย่าเพิ่งเชื่อให้ไปสืบค้นให้ไปทดลองให้ไปหาเอาเอง
คุณก็เลยเอามาใช้เลย
ผมก็เอามาใช้เลย
ก็พูดไปก่อน
AD
ให้คนอื่น
AD ย่อมาจากอะไร
อะไร อะดิว
อ้าวไอ้คริสตศักราชอะตอนที่แล้วผม
อ๋อ after
After Death
death of Christ
ผิดนะ ผิดนะ ผิดนะ
สรุปมันคืออะไร
Anno Domini
เฮ้ยไม่คนละเรื่องเลยนี่หว่า
ภาษาละติน
ผิดไปไกลเลยนี่หว่า
ไม่แต่ after death คือคนมักเข้าใจผิดไง
อ๋อนี่
ผม
ให้พูดให้เป็นศึกษา
ส่งเสริม Media Literacy เกิดในวันหน้าของคุณมี
โอเคโอเค
AI มาทำอะไรขึ้นมา
คุณไต่ตองได้แล้วเพราะคุณดูรายการเรา
อ้าว ใช่นอกจากนั้นคุณจะไต่เต้าได้ด้วย
เอ้ย
คุณจะเติบโตไปเป็นต่องแตงที่ตุ้งตุ่งเงี้ยคือต่อเต่ามันจะเยอะ
<chuckles> คืออะไรเนี่ย
คือต่อเต่าเป็นอักษรต่ำตีนไงต่ำมะล่ะ
เฮ้ย อือหือ <chuckles>
และล่าสุดคุณฟังเพลงไอ้นี่ติ๊กติ๊กชิโร่
ตีน เออทำไม
เพลงส้นตีน
เอ้ย
คุณไปลองฟังนะเพลงส้นตีน
เป็นยังไง
เขาบอกว่าคือคนเรามีอะไรก็ว่าไอเนี่ยคนพูดไม่ดีก็หาว่าพูดส้นตีน
อืม
คนอาหารกินเข้าไปไม่ดีก็บอกอาหารส้นตีน
อืม
ฟังเพลงเพลงไม่ดีก็บอกว่าเพลงส้นตีน
อืม
ส้นตีนผิดอะไร
แฮชแท็ก save ส้นตีน
อ้าวด้วยน้ำยาทายี่ห้อตุ้งหนุ่ง
มึงนี่เป็นคนชอบเล่นเสียงเนาะต้องแต่งตึ้งหนึ่งติ้งตึงอะไรไม่รู้อะ
ก็มี บ้าง
เพราะว่าพ่อเป็นครูสอนดนตรี
อ้าววันครูไงคุณ
เออครูอ๋อย
ครูอ๋อย .com ละคุณ ครูอ๋อย
<laughs>
.com ดนตรีมีชีวิตบนโลกอินเทอร์เน็ต
เออแม่ฉันก็เป็นครูนะ
อ้าวนี่ไงล่ะเห็นไหมล่ะ
ครูติ๋มไม่ใช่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 
ครูติ๋ม เรือจ้าง เปรียบดังครูนั้นเป็น
ครูนั้นเป็นเหมือน
ไททานิก
เรือจ้าง
ก็จ้างเหมือนกันคุณเรือทุกลำคุณก็ต้องจ้างเขาออกไม่งั้นใครเขาจะนั่งเรือฟรีๆ
จ้างในสเกลที่ใหญ่มาก แต่ไททานิคเขาไม่ถึงฝั่ง <chuckles>
แต่ได้บทเรียน
โอเค
และในระหว่างทางมีความ
คุณว่าเป็นบทเรียนสอนโอเคโอเค
โรแมนติกด้วย
โอเค
โรแมนติกแล้วคุณรู้ไหมบนเรือไททานิกเขากินอะไร
อืม อืม กินอะไรคะ
หมูแดงทอด
ทุย
หมูแดงทอดเฮียอร่อยจริงนี่มัน
อร่อยขนาดไหนกันเชียร์เดี๋ยวจะไปลองกินแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาคุย
อร่อยข้าวต้มเจ๊สวยเยาวราชวงเล็บ100 ปี
จริงปะ
ฝั่งตรงข้ามเขียนเป็นโรงเต้าหู้
เขาหมักมา100 ปีเลยปะ
ไม่รู้นะกูไม่ใช่เจ๊สวย แต่อร่อย
คือหมายถึงเจ๊สวยนี่อายุ100 ปีเลยเหรอ
ใช่ก็เดินมาแล้วก็ถามแล้วจะกินอะไรอะ
โอเค
ผักบุ้งเนี่ย
น่าจะอร่อยจริง
ร้านเขาไม่ใช้น้ำปลาด้วยคุณ
จริงปะ
จริง
ใช้แต่ผงชูรส
ไม่รู้แต่ว่าเขาบอกเขาไม่ใช้น้ำปลา
ไม่รู้ด้วย ทำไมอ่ะ
ก็จีนไง คุณลักษณะเด่นของอาหารไทยที่ทำให้รสชาติและกลิ่นแตกต่างจากที่อื่นคืออะไร
อ๋อ คือต้มยำกุ้ง
คือ
ผงต้มยำกุ้ง
ไอสัตว์
<chuckles>
น้ำปลา
อ๋อ
คือคุณสังเกตดิ
มันคือกลิ่นของความคาวของ fish sauce
ปลาไส้ตัน
อืม
นี่แหละอันนี้แหละคือเคล็ดลับ
ก็คือห้ามเลี้ยวเข้าไป
อาหารไทย
มันตัน
ใช่อันนั้นซอยตัน
อ๋อ
จะบ้าบอจังเลยเชียวนะเนี่ย
เออ แก่แล้ว เออ
เขาใช้ผมเดาใช้ซีอิ๊วใช้เต้าเจี้ยว
อืม
อาหารเนี่ยเป็นข้าวต้มแต่เป็นจีน หมูแดงทอด
เอ้า
ฮะ
ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะข้าวต้มเป็นจีนก็ถูก
ก็ถูกไงเขา
อะไรจะพูดทำไมอาหารเนี่ยเป็นข้าวต้มแต่เป็นจีน
กูมีแต่เหรอ
คำว่าแต่เนี่ย
กูมีแต่เหรอ
น่าจะนะ
เอาเหรอ
<chuckles>
ขอโทษจ้ะ ข้าวต้มจีน
โอเค
อร่อย
โอเค
ข้าวต้มกุ้ยไง
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะนั่นมันนักเลงมันทำไมอ่ะ
ก็กูพูดเฉยๆ มันทำไมอ่ะ
เอาอยากรู้ว่าข้าวต้มกุ้ยทำไมต้องกุ้ยกุ้ยไอ้กุ้ยไอ้กุ้ยที่เขาชอบพูดเลยคนที่เป็นนักเลงนักเลงหน่อยปะ
ผมอธิบายให้ฟังข้าวต้มกุ้ยเนี่ยคือหลายคนไม่รู้ว่าทำไมข้าวต้มขาวถึงเรียกว่าข้าวต้มกุ้ย
ฟัง ข้าวต้มกุ้ยเนี่ยก็คือข้าวต้มที่ไม่ใช่ข้าวต้มใส่เครื่องก็คือแยกเป็นข้าวออกมาแล้วก็มีกับ
ถูกต้องครับ ใช่ก็เจอกันจ้ากลับแล้วจ้า
ไม่ใช่กับแบบ
ฮะไม่ใช่
นั้นอธิบายต่อ
คือข้าวต้มกุ้ยนะครับเป็นข้าวต้มขาวแต่ก่อนเคยมีการเรียกแบบอื่น
อืม อืม
เคยมีการเรียกเป็นภาษาท้องถิ่น
ว่า
เรียกว่าข้าวต้มเกี๊ยวสบรูเงี้ยแต่เรียกยาก
โทษนะถิ่นไหนฮะ
เลย เป็นถิ่นฐานบ้านเกิดคือข้าวต้มเกี๊ยวสบรูเนี่ยเห็นไหมยากปะ
เอ อยาก
เฮ้ยเฮียเอาข้าวต้มเกี๊ยวสบรูหนึ่งถ้วย
<chuckles>
ยากละ
สมัยนั้นเขายังเรียกเฮียอยู่ใช่ไหมเขาเริ่มเรียกเฮียแล้ว
เฮียอยู่ เพราะเป็นจีนไง
อ๋อแต่ไอตัวข้าวต้มยังเรียกว่า
เกี๊ยวสบรู
เกส
ข้าวต้มเกี๊ยวสบรู อ้าวเฮียแบบโอ้โหเฮียกว่าจะไปหยิบมา เฮียก็เลยเดินมาเอ๊ะไอ้หนุ่มมึงเรียกข้าวต้มกุ้ยวะง่ายๆวะ อันนี้น่ะ
เฮียนี่เฮียอะไร
เฮียเจ๋งฮะ
อันนี้คนตั้งต้นนะอ่ะทุกคนข้าวต้มกุ้ยเริ่มมาจากเฮียเจ๋ง
เฮียเจ๋งถนนตก
กี่ปีอ่ะ
อ้าว
คืออะไร
ถนนตกไงถนนชื่อถนนตก
อ๋ออยู่ตรงไหนวะ
คุณอะ รถเมล์สายหนึ่งอะถนนตกท่าเตียนอะ
เฮ้ย เช
คุณวิ่งอะตรงไปอะแล้ว
ด คนกรุงเทพเนี่ย
ลงสุดป้าย
เออ
ซ้ายมือ
เออเจอถนน
เฮียเจ๋ง
เขายังอยู่ปะ
ตัวเขาอาจจะเดินไปที่อื่นละ แต่ร้านอาจจะอยู่
คือขับไปตอนนี้ไม่รู้เจอไหมไม่รู้แต่ยังไม่ตาย
ไม่แน่ใจ ยังไม่ตาย
ตำนานนี่ยังมีชีวิต
ยังมีชีวิต
เฮียเจ๋ง
เฮียเจ๋ง
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
ประมาณจะ คิดแป๊บวะ
แปลว่าอาม่าที่อายุ100 กว่าปีนี้อาจจะสมัยก่อนอาม่ายังสั่งข้าวต้มก็อยู่เลยฮะ
เกียวสบุ
เกียร์
เนี่ยเห็นไหมมันเรียกยากมึงยังเรียกผิดเลยขนาดมึงเพิ่งฟังอ่ะ
โอเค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 ก็ถูกก็ถูก
มันยากเขาก็เลยเรียกข้าวต้มกุ้ย
โอเค
แล้วก็
Media Literacy <laughs> อันนี้เราต้องมี
<laughs>
อย่างมากอย่างสูงเลยในการฟังรายการนี้บอกเลย
เดือนมกราคมล่ะคุณ
ทำไมฮะ
มี31วัน
เอ้ยฉันชอบจำยากนะว่าไอ้30กับ31คืออะไร
ยนไง
แล้วฉันก็จำว่าฉันวิธีการจำของฉันเองนะก็คือ <laughs> เดือนที่คมอ่ะจะมี30วันเพราะว่ามันคมแต่ว่ามันตัด ไม่ขาด
ไม่แป๊บหนึ่งนะ แล้วพอคม <coughs> เนี่ยมันผิดตั้งแต่ตรงนี้ละกูเลยเบรกมึงอะ
ใช่ปะคมมันมี30ถูกปะถูกใช่ปะ
คมอะมี31
อ๋อนี่ถ้างั้นถูกเลย
แสดงว่า
<laughs> คม
อ่ะ
คมมันไม่คมอ่ะมันเลยตัดวันที่เกินมาวันหนึ่งไม่ขาดก็เลยมี31วัน
กูมี2ข้อ ข้อแรกอะ ตอนแรกมึงบอกว่าคมมันคม มันก็เลยตัด แล้วพอกูบอก31มึงก็บอกว่าคมมันไม่คม มันเลยตัด
ก็ media literacy
ส่วนข้อที่ 2คือแสดงว่าวิธีจำมึงใช้ไม่ได้ละ
ครับ <laughs>
เพราะมึงจำผิด
ก็ นอกจากจะไล่เดือนไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนมี30 31วัน
ยนน่ะมันมี30เพราะมันย่น
แหละ
อ้าวก็เหมือนคมมึงอ่ะ คมไม่ขาด
ไม่ดีกว่าเท่าไหร่เลย
ก็ถ้ายนสมมุติมึงจำผิดเป็น31มึงก็บอกว่ายนมันย่นไม่ได้ไงเนี่ยกูก็ได้กูก็อย่างงี้ก็ได้ ลำโพง
อ่ะ
อยู่คนเดียวมีลำพัง
อะไร
แล้วลำจังอยู่กันยายน
อะไรอะแก
<laughs>
สรุปว่าวิธีการจำบอกวิธีการจำให้เพื่อนๆที่ถูกต้อง
กันยายนมี30วันเพราะมันย่นลงมาจาก31
โอเค
กุ
แล้วกุมภาพันธ์
มภาพันธ์มีความยุ่งเหยิงมีทั้ง28 29มันพันละวัน
พันละวัน
แล้ว พันละวัน 1,000 1 วัน
ถ้าหมื่น
10,000 10 วัน
10,000ก็10วัน
100,000
100 วัน
ไม่แน่ใจเบาๆไป
<chuckles> 100 วัน
มันเสียงมัน 100 วัน
ถ้า1 ล้าน 1,000 วัน นี่ถ้า 10 ล้าน
พันละวัน
10,000 วัน ถ้า100 ล้าน แสนวัน
มีช้านิดนึงคิด
แล้ว
ทบทวน
ถ้า จระเข้เป็นชาละวัน เออ
7 ชา
ฮะ
7 วัน ชาละวัน <laughs> ชาไทยชาเขียวชาจีนชา MK
เอาให้ครบ
ชา
And that's 15 minutes wasted.